แต่ก็ได้มาเยอะแล้วนะเพราะท่านประกาศเปิดเผยแพร่มังสวิรัติเป็นบุญนิยมเป็นบุญญาวุฒิอันดับหนึ่ง
ถือว่าสำเร็จ ชาตินี้ถือว่ามาเผยแพร่มังสวิรัติในเมืองไทยขึ้นมา ได้ประมาณนี้ ถือว่ามีผลสำเร็จ
คุณสมบัติคนที่จะมาอยู่กับชาวอโศกก็คือหนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือไม่กินเนื้อสัตว์ด้วย
เออ ถือว่าสำเร็จเพราะว่ามีประชาชนเป็นกลุ่มหมู่เป็นสังคม ชุมชนเลย ซึ่งชุมชนก็ทั้งหมดทั้งชุมชน นอกชุมชนก็ยังมีอีก กินมังสวิรัติกัน
มหัศจรรย์
อืม
สิ่งมหัศจรรย์ เกิดขึ้น
ซึ่งมันโอ้โหยิ่งมาเมืองอีสานเนี่ยนะไม่รู้เรื่องหรอก อีสานกินมังสวิรัติไม่รู้เรื่องเลย
อะไรดุกดิกได้จับ
อ่าไม่รู้เรื่องหรอก
กินหมด
เคยรับรับแขกผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะเขาก็ถามว่า เอ่อจะมาอยู่บ้านล้านเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงถึงจะมาอยู่ก็เลยเรียนท่านบอกว่ามีคุณสมบัติเบื้องต้นสามข้อค่ะก็คือหนึ่งถือศีลห้า อย่างน้อยถือศีลห้าสอง ละอบายมุขสาม กินอาหารมังสวิรัติท่านก็เลยบอกว่าโอ้โหสามข้อของคุณเนี่ยมันยากที่สุดเลย
อืม
ทำได้ยาก
อืม
เออคนเราก็อันนี้แหละกว่ามันจะมีจัดมีปัญญา
อืม
มีปัญญาแล้วก็มีใจเจโต เพียงพอที่จะลดละจางคลายในเรื่องโลก ติดมันยืดมันโลงมันไหลไปโอ้ ทำงานที่ยากที่สุดในชีวิต ชีวิตคนทำงานพวกนี้ยากที่สุด ทำงานไปอื่นๆจะไปทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่ยากหรอก ทำงานมาลดกิเลสเขาล้างกิเลสเขาให้เขาลดกิเลสมาแล้วก็มายอม จนเกิดปัญญาจนยินดีในการที่ลดละไม่ใช่ลดละอย่างฝืนแล้วก็ทนทรมานไปไม่ใช่ จนเกิดปัญญาเห็นจริง แล้วก็ทำได้สำเร็จ เป็นอุปโตภาคก็ ไปได้เลย คนมีอุปโตภาควิมุตติแล้วก็ เรียบร้อย บริบูรณ์
งานยากที่สุดเพราะว่า จะให้คนเอากิเลสออกนี่โอ้โห
อืม
มันเป็นของรักของหวงเขา
สุดสุดยากสุดยอด
ของเสพติดก็
อืมสุดยากสุดยอดชีวิต
เพราะงานอื่น
ถึงว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ยิ่งมหัศจรรย์ที่สุด กิเลสอะไรก็ไม่หนักเท่ากิเลส กินอาหาร
อืม
โอ้ ไอ้กินอาหารนี่สุดยอดเลยมันก็จะล้างได้หมด
มันครบเลยนะ
อ่ากิเลสอื่นมันยัง
กรรมโทษได้
เลิกมามันก็ไม่ตายแต่กินอาหารไม่เลิกไม่ได้กินนานต้องกิน พระพุทธเจ้าต้องฉันอาหารเสวยอาหาร มันก็เลยโอ้ติดอยู่ในอาหารอยู่ในลิ้นเนี่ยธาตุลิ้นเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทางลิ้น ยากสุด จนกระทั่ง จิต อย่างที่อาตมาเป็นน่ะ มันไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งโอ้โหจะกินไม่ลง มันเลยต้องบอกเอาทำมาใครฝีมือดีๆให้อร่อยได้ตอนทำมา เขาก็ทำมาเต็มที่เหมือนกันเราก็ยังเฉย ไม่ฟื้นโอ้ ลองดูพยายามใหม่ก็ได้
พวกเราต้องพยายามไหม
ไม่เลย
<laughs>
ลื่นไหลลื่นไหล
มันมันสบายสบายแล้วมันมีปัญญามันทำได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติเรียบร้อยแล้วมันก็ สบายสบายเบาทุกอย่าง ถูกก็ถูกยังไงยังไง พืชพันธุ์ธัญญาหารมันจะแพงยังไงมันก็ถูกกว่าเนื้อสัตว์
อืม
อ่า ไอ้ พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยแพงยังไงก็ยังถูกกว่าไอ้ เนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อ อะไรก็แล้วแต่แม้แต่ เนื้อไอ้
ตอนนี้หมูแพงนะ
ไม่ต้องไปถึงหมูถึง
จระเข้
หมูมีโรคค่ะมีโรคระบาด
หมาอะไรหรอก
อืม
อ่า ไอ
วากิวเนื้ออะไร
้ อะไรนะไอ้ของไอ้ อะไรไปอะไรไปไหนอะนะไอ้ของ
กุจี
กุจีอะ
<laughs>
แม้แต่กุจีก็ยังโอ้โห
เนื้อไม่
โอ้กุจีแพงนะครับไม่มีขายเนี่ยเนี่ย
โอ้
อืม
<laughs> หาขี้ควายขี้งัวยาก
หายาก
เออ
กุจีเลยหายาก
ควายก็ชักจะหายากหรอก
ขี้ควาย
ควายก็หายาก
กุจีไปไหน
เออ
เพลงของสลา กุจีไปใส
<laughs>
หาขี้ควายไม่ได้กุจีไม่อยู่กุจีไปใส
โอ้โห
เขียว
หน่อยจะหายากยิ่งกว่าเพชรทอง
อ่า
เมื่อวานเอ่อเจอญาติธรรมเราที่มาอยู่วัดเนี่ย เขาขี่รถไอ้มอไซค์ที่มีไซส์มีมีที่นั่งข้างๆอ่ะ
เขาเรียกไซคา
เนี่ยรถพ่วงอ่ะรถพ่วงอ่ะเออ เขา พวกเรารู้รู้กันอยู่ว่าอดีตเขาเคยเนี่ยใช้รถคันนี้แหละ ไปขาย แมลงทอด <laughs> โอ้ขายดิบขายดีนะชีวิต
แมลงทอด แมลงสารพัด
แมลงสารพัด
แมลงสารพัดทอด
ตะกั่วแตนเนี่ยตะกั่วแตนเนี่ยอันนี้
ทุกอย่าง
ขายแมลงขาย
แมลงสารพัดทอด
อืม
ของทอดของทอด
ใครเคยกินบ้างแมลงทอด นะ <laughs> โอ้หมดเลย
แมลงในส่วนมากมันกรอบนะมันมีกรอบ มันกรอบมามันมีกระดูกมันมีอะไรอะไรสารพัดมันกินมันหมดเลยอ่ะ
<laughs>
แมลงกินมันหมดมันมีกระดูกด้วยมีเนื้อมีอะไรด้วย
เอามี มีแคลเซียมด้วยอ๋อ
เอ่อมัน มันก็เยอะเหมือนกัน กินด้วย
แมลง แมงสาบเนี่ยฮะเขาไปทำเป็นโปรตีนฮะ
อืม
อ๋อเขา
อันแมงสาบแบบเขา
แมลงเนี่ย
เลี้ยง
เลี้ยงอ่ะ
เวลาคั่วแล้วนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะ
มีน้ำมันเหรอ
น้ำมันมันออกมาเอง
อ๋อ
ไม่ต้องใส่น้ำมันเราคั่วแล้วน้ำมันออกมาเอง
แมงมันไงเขาบอกแมงมัน
ไอ้ไอ้นั้นคั่วแต่นี้ก็ทอดอืม
ยิ่งมีเมียงมันก็ยิ่งมันใหญ่
ทางเหนือก็มีไอ้จิกกุ่ง
อืมจริง
จิ้งกุ่งอย่างนี้เสียบไม้อะมี
จิ
ฮะ
จิงโกง
รู้จักจิ้งกุ่งไหมคนกรุงเทพไม่รู้จัก
อีสานก็เรียกจิโปม
จิโปมจิโปม
<laughs>
นะอีสานเรียกจิโปมตัวมันใหญ่กว่า
มี
เออ
ตัวจิ้งหรีด
มีตัวใหญ่กับตัวเล็กใช่ไหมฮะ
ตัวใหญ่กว่าจิ้งหรีด เนื้อมันเยอะกันเยอะเลย
ตัวใหญ่ จิ้งหรีดตัวใหญ่ๆ
อืมจิ้งหรีด
เออ
อ่าเนื้อมันเยอะกว่า
ใหญ่เกือบสองเท่าเนาะ
จิรอจิโปมบางทีก็เรียกจิรอจิรอจิโปม
นิ้วโป้งอ่ะเออ
อ่าเนื้อใหญ่กว่าสีมัน
สีมันซีด
ครับ
สีกากี
กว่า เออ
สีกากีสีกากีสีเหลืองกากีอ่ะ
ใช่ออกเผือกๆหน่อยนะ
อืม
สีเหลืองกากี จางๆเนื้อมันมากก็จึงจึงหลีดเยอะ
ทำใจยังไงครับพ่อครูครับ
ฮะ
ยิ่งเราอยู่ในสังคมเนี่ยมันต้องเจอเงี้ย
ใจจกไปที่ตาตุ่ม
ที่คนก็เบียดเบียนกัน
อืมจะไปประทับใจทำไม มันก็เป็นไปแต่ต้องมีแต่น่าสงสารนะ
ใจมันตกไปที่ตาตุ่มฮะจะเก็บขึ้นมายังไงดี
แต่ว่าประทับใจก็ประทับใจที่เออ ยุคนี้เป็นยุคที่ ตกต่ำเสื่อมมากเราก็สามารถที่จะนำธรรมะพุทธเจ้าที่เป็นโลกุตรธรรม เอามาประกาศแล้วคนก็ยังฟังได้เข้าใจมาประพฤติตามจนเกิดสังคม จนสำเร็จตามทฤษฎีของพระพุทธเจ้าเป็นสาธารณโภคี เป็นสาราณียธรรม หกได้ สำเร็จจริงๆเลยเนี่ย อาจะว่าประทับใจเนี่ยมันมหัศจรรย์เลยซาบซึ้ง
มหัศจรรย์มาก
มหัศจรรย์และมันจะเป็น เป็นหลัก เป็นหลักแห่งคุณธรรม ที่จะ อยู่ในสังคมต่อไป ให้สังคมเข้ามา เห็นมา ฉงนมาทึ่งมามหัศจรรย์กันต่อไป ซึ่งมันก็ มีอยู่น้อยไม่มีมากเพราะมันใกล้กะลียุคกันไปแล้ว คนมันเสื่อม มันสมองมันไม่เห็นดีเป็นดีได้ในเรื่องนี้แต่มันก็จะมี มันก็จะวูบไปอีกประมาณหนึ่ง จะเห็นดีเห็นงามไป คนจำนวนหนึ่งอ่ะ ก็มีน้ำหนักพอสมควร จะ มาเห็นว่าโอ้โหแต่ตอนนี้ก็ยังเห็นน้อย ยังมีพวกเราเดี๋ยวน้ำหนักมันก็เลยไม่ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เป็นน้ำหนักเลย
อะไรนะ
ก็จะต้องมากประมาณนึงมันถึงจะมีน้ำหนัก
จุดเล็กๆ จุดเล็กๆภายใต้ขอบฟ้ากว้าง
เออจุดเล็กๆไปได้ก็ปากว่า เออ
<laughs>